นี่ก็เป็นย่านฟู้ดคอร์ทนะครับ โอ้มีโชกุนบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะครับ เหลาเหลาหม้อไฟ ไก่ทอด โอ้เรียกว่าแน่นทุกร้านเลยนะครับ ไม่มีร้านไหนไม่แน่นเลยนะฮะ นักศึกษา มารับประทานเนี่ยโอ้จานใหญ่ๆสเต็กสี่สิบเก้าบาทครับ อ๋อเริ่มต้นสี่สิบเก้า อันนี้อาหารตามสั่ง กะเพราไก่ไข่ข้น กะเพราทะเลนะครับข้าวผัดสับปะรด ก๋วยเตี๋ยวน้ำทรงน้ำใสต้มยำมีหมด โอ้คึกคักจริงนะครับย่านมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ข้าวผัดเผ็ดหมูป่านี่นี่โอ้น่ากินเมนูนี้ ตายเลยกินเสร็จ ต้องมาสักเดือนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยไม่ใช่วัยผมอะนะ <laughs> วัยนักศึกษานะครับถ้าวัยผมนี่ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่มาส่งลูกหลานนะครับ ที่มหาวิทยาลัยอาจจะอยู่จากต่างจังหวัด แล้วลูกหลานก็พามานะครับกินข้าว ชูชีปลาราดข้าวปลาราดพริกโอ้นี้ครัวอิ่มอร่อยรายการอาหารเพียบเลย นะครับ นี่ขนาดกินอิ่มมาแล้วนะ ยังดูน่ากินอันนี้เป็นหม้อไฟด้วยเขียนอ๋อเย็นตาโฟหม้อไฟเออน่ากินน่ากิน หม้อไฟส่วนใหญ่ก็จะกินกันสองคน อันนี้เป็นกระทะร้อนครับ สุกี้ทะเลเดือด อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะด้านขวาด้านซ้ายก็จะเป็นพวกอาหารแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมอันนี้อะไรเนี่ยพิซซ่าญี่ปุ่น ปิ้งปิ้งย่างย่าง อ้าวนึกว่าใครเมียเราเดินหน้านี่เอง กะเพราถาดยี่สิบเก้าบาทเอาอีกไหม เงี้ยเหรออ่าไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้มาใหม่นะ มาทุกวันมื้อเย็นแล้วไม่ต้องห่วงเนาะ น้ำหนักน้ำหนักขึ้นเละ <laughs> เออมาหมดนะ ต่อมาก็จะเป็นโซน เรียกว่าขายเสื้อผ้านะครับจริงๆมันสามารถเชื่อมไปยังกาดหน้ามอได้อีกนะเดินไปทางนี้นะครับก็จะเป็นเชื่อมกาดหน้ามอนี่ผมอยู่นี่กาดมาลินแต่ก็ทั้งหมดก็อยู่ใน โซนของหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยกำลังของนักศึกษานะครับก็ เงินก็สะพัดนะอะไรไม่รู้น่ากินไปหมดเลย แต่ตอนนี้อะไรก็อิ่มไปหมดนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าขาย นะครับก็เป็นแหล่งแฟชั่นด้วยนะครับแหล่งขายอาหารด้วยอยู่ที่เดียวกัน ก็เหมือนถ้าอยู่กรุงเทพก็เหมือนคล้ายๆจตุจักรอ่ะ ถ้าแหล่งหน้ามหาวิทยาลัย ค้าขายเยอะๆก็น่าจะเป็น มอรามคำแหงนะครับ โอ้ร้านนี้ขายยำแซ่บ ขนมเบื้อง ถุงละยี่สิบ ชามุก อันนี้เกี๊ยวครับ ป๊อปคอร์น โรตีสายไหม ลูกชิ้นทอด อันนี้ก็ของทอดนี่รวมของทอดนะครับ อ๋อนี่ต๊อกครับต๊อก ต๊อกบกกี หมูทอด โอ้ดูรายการผมแล้วนี่ อิ่มไปเลยนะเอแคร์นะนี่เอแคร์ มะพร้าวปั่นครับ เกี๊ยวซ่ายูนานอันนี้ของมุสลิมอันนี้ก็น่ากินนะเกี๊ยวซ่า นะครับ คึกคักไปหมด อยากจะกลับไปเรียนมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ไหวละ ลืมหมดละ คืนครูบาอาจารย์ไปหมดละนะครับฟิสิกส์เคมีชีวะ อ่ะวนกลับมาที่ร้านชาบูนะครับ ยาไตบุฟเฟ่ ยาไตบุฟเฟ่ปิ้งย่างครับ สองร้อยสิบเก้าบาทแนะนำเลย recommend เลยนะร้านนี้นะครับแนะนำเลยนะครับต้องมานะครับ มาแล้วอร่อยแน่นอน ต่อมาวัยเก๋าก็พาท่านมาดูเสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับเสื้อผ้าวัยรุ่น นะสมัยก่อนผมวัยรุ่นผมก็เดินอย่างเงี้ยนะ เมื่อก่อนนี้อยู่กรุงเทพเดินจตุจักรมาบุญครอง เห็นนักศึกษาเขาเรียนหนังสือกันมีชีวิตชีวาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านักศึกษานี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรกำลังหลัก รุ่นใหม่ของชาติ นะครับไอ้รุ่นผมนี่วัยเก๋าไปแล้วนะ สู้กำลัง หนุ่มสาวไม่ค่อยได้นะครับ หนุ่มสาวนี่ความคิดเขาจะ สดใหม่ ไอ้เรามันเป็นวัยห้าสิบกว่าละ เอาโรเล็กสักเรือนนี่ไหมเนี่ยโอ้โหนาฬิกาเพียบ อ๋อเดี๋ยวนี้เขาออกแบบทรงคิ้วกันคิ้วก็แล้วเหรอ โอ้กันสักข้างเอาข้างหนึ่งอีกแบบหนึ่งข้างหนึ่งอีกแบบหนึ่ง เท่ โกนข้างหนึ่งมีข้างหนึ่งก็ดีนะ ผู้ชายคนนี้ ถูกตัดลำตัวข้างล่างไปแล้วนะครับ อันนี้หน้าตาไม่มีมุกตลก โอ้ยเพิ่งเห็นโล่งๆนะครับหายใจหายคอออกหน่อย คนก็ยังป้องกันในเรื่องของโควิดกันอยู่นะครับ เที่ยวแบบว่าป้องกันตัวเองนะครับ ในเรื่องของโควิดนะครับก็ยังคาดจมูกกันอยู่นะครับ เดินไปเดินมาเดี๋ยวเจอลูกสาวผมแถวๆนี้แหละ อันนี้มารินพลาซ่านะครับยังมีตรงนี้อีกนะฮะโอ้โห แต่ตรงนี้คนเหมือนจะ น้อยๆไปนิดนึงนะครับแต่นั่งสบายๆอ่าอันนี้เขียนว่าลาลานมาลินนะมาลินพลาซ่าครบจบที่เดียว ตรงข้ามก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเนี่ยฮะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ ตรงข้ามถนนไป อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม โอ้รถติดข้างนู้นครับข้างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับคนกำลังเข้ามาครับ เข้าไปจอดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วเดี๋ยวก็จะเดินนะฮะแหล่งแฟชั่น ใกล้กันเชื่อมกันก็จะมี ไปอีกนิดนึงนะถ้าไปทางเข้าเมืองก็จะเป็นเมย่าครับห้างเมย่าแล้วก็จะเป็น ถนนนิมมาน นะครับถนนนิมมาน วันนี้ขนาดคนจีนยังไม่มานะครับ ถ้าคนจีนมาแล้วโอ้โหตลาดแตกเลย น้ำอัดลมวุ้น โอ้เดี๋ยวนี้เขา control วุ้นได้ด้วย อืมเขาเก่งเนาะ นี่ทำเล็บครับทำเล็บ ค้าขายกัน คึกคักนะครับ โอ้คนเพียบเลยนะครับกำลังเลี้ยวเข้ามาลินเลยปิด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  นะปิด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  หมอยเก่าอย่างผมก็ถ่ายรูปอย่างเดียว เดินก็เอามาฝากนะครับทุกท่านนะมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่ กาดหน้ามมชก็ได้นะครับ วางโปรแกรมไว้เที่ยวสัก วันหนึ่งนะครับของ ที่ มหาหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นี่เลาะริมฟุตบาทนะครับ ด้านนอกนี่ก็จะมีปิ้งปิ้งย่างๆก็จะมีร้านอาหาร มันจะเชื่อมกันตรงนี้เรียกว่ากาดหน้ามอตรงนั้นจะเป็น มาลินครับ มันก็จะอยู่ติดติดกันเนี่ยแหละครับ แฟชั่นผู้หญิงนี่มันหลากหลายเนาะในการแต่งตัว ผู้ชายก็ไม่ยากเย็นอะไร กางเกงยีน เสื้อยืด เสื้อโปโล เสื้อเชิ้ตโอ้ยิ่งวัยเก่ายิ่งแต่งไม่ยากใหญ่ <laughs> เสื้อใส่กางเกงเข็มขัดรัดแต่งให้เรียบร้อยหน่อยเดี๋ยววัยรุ่นบอกว่าเราแต่งไม่เรียบร้อย ก็มีซอกแซกข้างๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างในนะครับโอ้เดี๋ยวมีตรงนี้อีกเดินไม่ถูกเลยเว้ย วัยเก่าเดินไม่ถูกเดินไปเดินมาเดี๋ยวหลงอีก โอ้ ผมมาเดินนี่ผมยังไม่เจอลูกสาวผมเลยนะครับ แต่รู้ว่าฝั่งนู้นนี่ก็รถติดมากนะครับ รถติดมาก ส่วนใหญ่จะมายูเทิร์น นะครับโอ้ยูเทิร์นก็ลำบากด้วยห้ามยูเทิร์น เฉพาะรถยนต์แต่ส่วนใหญ่ก็ยูเทิร์นกันหมดนะผมเห็นป้ายเขียนว่าห้ามยูเทิร์น รถยนต์ห้ามนะครับ แต่วินาทีนี้คือ นะอ่านิดๆหน่อยๆนะอ่ายูเทิร์นหน่อยทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ เที่ยวต่อครับ นี่ชุดนักศึกษาสมัยก่อนผมก็ใส่ แต่ผมเนี่ยผมเรียนมหาวิทยาลัยหอการค้าครับ มาเดินงี้ก็ดีนะดูนู้นดูนี้อุ้ยอันนี้ชุดนอนไม่ได้นอนหน้าเลี้ยวจังเลย แต่เดี๋ยว <laughs> เด็กมันว่าเราเป็นพวกไอ้ <laughs> ไอ้เฒ่าหื่น <laughs> เราต้องรักษาภาพพจน์นะไว้ไว้ดีกว่า นะครับ ก็อาจจะมีคนจีนนะครับที่ยังอาศัยอยู่ในเชียงใหม่มีอยู่เยอะนะฮะคนจีนอยู่ในเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ฝรั่งเมื่อวานผมไปเดินไนท์บาซ่าก็มีฝรั่งมาเยอะเหมือนกัน นะครับ อ่าถึงแล้วนะครับเนี่ยหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนี่ครับ ป้ายรั้วนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์หลวงพระบางวันที่สองถึงวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกห้าเข้าออกด่านห้วยโกนจังหวัดน่านระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขับสามชั่วโมงถึงรถเก๋งไปได้รถสี่คูณสองไปได้สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด